ขึ้นมา ชุบ โอ
อื้ม
แม่
ป๊าดพุ่น พุ่นขึ้นไปทางโคนผมโอ้ย
มาเก็บบัดนี้
สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ สวัสดียามเช้าพี่น้อง เช้าวันจันทร์ที่สาม พากันออกมาหาเห็ด สติ๊กคนเต็มป่าเลย อืม โอ้เจ้าหาก็เต็มเลย เพิ่นว่าเห็ดดินออก พากันมาเบิ่งนี่สติ๊กเข้ามาข้างในก่อนละ หมู่บ้านบ่าวเคนเห็นดงสว่าง เพิ่นเขียน แต่ดอนป่าเห็ดเพิ่นสิเรียกว่าดอนผักหวาน
สวัสดีจ้า เจอเห็ดเพาะดอกนึงบ่เค
เฮ้า ฝนตกไงเมื่อคืน
แต่นี่ดิมันได้แก่แล้วแต่ว่า
อืม ฝนตก
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวบ่เคน
เดี๋ยวไปเอารถกระบะมาเลยสติ๊ก
โอ้ นี่จ้ะ
นี่
เจอเห็ดเพาะ
โอ้ เข้ามาก็หมานเลยตัว
อีตัวย่างนี่ละ
ดีตัวย่างบ่
แม่น
บ่บ่
แต่คนเราส่วนมากเป็นหมอนเห็ดดินหน้าออก
ใช่เพราะโคตรป่าเลยตอนนี้
มาลุ้นกัน เราจะเจอเห็ดอะไรบ้าง
นี่ มีอะไรให้เราเก็บบ้างครับ มาสำรวจป่าน้ำ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ฮันดิ
เห็ดหยังไม่รู้
อย่างบรู้จะเจอแล้ว
กินได้บ่หรือเห็ดเบื่อ เห็ดเบี้ย
เห็ดเบียร์
ไป
ยายเห็ดเบียร์ยาย เดินต่อ
เจอแล้วจ้า เลยเห็ดหนามมบ่นี่
เห็ดหน้ามม
ออกสี อันนี้
ม่วงม่วง
ม่วงม่วง
สีแดงๆอ่อนๆนี่หมานคักหมานคัก
ฝนรัดเศร้าพี่น้องเอ้ย เจออีกแล้ว
ดอกสวยขนาดเลย
สีส้มแป๊ดเลย เห็ดผึ้งแง่จ้า รสชาติขมๆอันนี้
เทพ
เห็ดผึ้งแง่
ดอกใหญ่ขนาด
รสชาติออกขมนิดๆแซ่บโดยรวม
เซฟ คือเก่า
แต่ว่ามันเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเบิ่งไหมบ้านพี่น้องมีอยู่บ่นี่นี่ไหม
นั่นน่ะ
ดิ
นั่นดิ
เอานี้มันออกก่อนดิมันข้างใต้ดอกก็เป็น
จะเป็น
รังผึ้ง
รังผึ้ง
นี่ฉันได้เห็นแวบๆอยู่พี่บ่คิด ตักแม่นบ่แม่นหุ่นยังอยู่ให้แม่นอยู่บ่
ไม่ไม้บะ
แม่น
ว้าย
ตัวยังแข็งอยู่ โอ้ยโรยแล้ว
ว้าย เลยแล้ว
นี่นี่ดินี่ดิ ต้องออกเป็นหมู่ตัวนี้ นี่ไง
นี่ดอกสวย
อืม
โรยแล้วก็มีตรงกลาง
แม่น นี่ทางนี้
โอ้สุดขนาด
มันดอกอะไรเห็ดอะไรบอกแค่นี้นี่นี่
อะไร
เห็ดหน้ามอม
เห็ดหน้ามอง
ดอกตะมิตะมิเลยนี่เด้
อืม
นี่เด้พี่พี่พี่สองดอก มันออกเป็นหมู่เดี๋ยวค่อยเขี่ย
นะ
ขาไม้เขี่ยบอกเคน
<laughs> ได้เวลาเคลียร์เพราะว่าดอกคนรุ่นนี้ต้องเคลียร์
ใบไม้มันหนาเราต้องเขี่ยจ้ะ
ใบ
นี่
ตองกุงเนาะ
แมน
มีแต่ใบใหญ่ๆเชิงเชิงอยู่
มันเอิ้น ใบตองตึง
ตองตึงตองกุงแล้วแต่พื้นที่เนาะ
จ้าเขี่ยก็เขี่ยก็
ไปลุยลุยลุยสติ๊ก เห็ดอีหยังหรือเห็ดอะไรครับพี่น้องนี่ แม่นเห็ดขี้เถ้าบ่ ฮะ หน้าว่าแม่นฮะแหละ
แม่นบอกบ่เคยกินเด้อถามพี่น้องก่อนขนาด
บ่เคยกิน นี่ดิ นี่นะ มันเป็นแบบเนี้ย หรือว่าดอกใหญ่กว่านี้เพิ่นก็จะเป็นขี้เถ้าบ่ โอเคเมืองใต้ดอกอ่ะ
หรือเห็ดเปีย
หรือเห็ดเบื่อเห็ดเบียร์ เนี่ยแต่มันเป็นเหมือนขี้เถ้าเลยอ่ะ นั่นดิมันนี่นี่ในมือแบบนี้ อืม แนะนำนี่เด้อพี่น้องเห็ดเนี่ย นะดอกเปิ้นตะมุตะมิอยู่ รอบนี้ยังพันเก็บ รอบหน้าก่อน เราต้องหาความรู้ไปนำผู้ใดรู้ก็แนะนำบอกเคกับสติ๊กเนเด้อเห็ดบ้านเฮามีหลากหลายชนิดอีดีครับต้องค่อยๆศึกษาไป เจอเห็ดปวก
กำพร้าดอกเดียว
ผมผ้าอีก จักแหละ เจอหลายๆคำผ้าก็ได้หลายเติบอยู่ได้โอ้น่ะ
ดิ
อืมดอกสวยๆเนาะ
แมน
สมเจอจะ
เดี๋ยวเจอหลายกำพร้าเนาะ
มาเจอหลายคำผ้าบะ พอเจอสูตรรับเลี้ยงบะ
เดี๋ยวเจอสูตรระเบียงอุ้ย
มันก็สิหมูใหญ่เนี่ย
นี่เด้นี่เด้
เห็นปะ
บ่แม่น
โอ้ยตกใจ
บ่แม่นเห็ดปวกแต่เป็นเห็ดอันนี้
โอ้ยแดงจึงคืงเลย
เห็ดน้ำมาก
เห็ดน้ำหมาก
หรือเห็ดกรอบอ่ะ ใจดอกเด้อ
ดอกสวยเนาะ
โอ้บักใหญ่ เห็ดเจอฝนมันก็สิถึกดินจักหน่อยเนาะ
เม่นจ้ะ
ล้างยาก
มันเป็นอย่าง
<laughs> มันแหยะ
ค่อยๆล้างเอา
พี่น้องจ๋ายังหากะ
อยู่ในดินอยู่เลยนะ
นี่ เห็ดหนามอมหรือเห็ดหนาเละ อุ้ยบ่เคนสติ๊กบ่เห็น
โอ้เป็น
ปาดเลย เห็นดิ
เป็นหมู่อยู่บ่สติ๊ก
แม่น
โอ้กว้างๆนี่ไง
อ่า
คือออกแบบนี้อ่ะ เห็นไหม
เด้อเดี๋ยวบอกให้ออกแบบนี้
โอ้ดิ
คุณน่ะ
ว้ายมันขึ้นบ่ได้
เอาดอก ดอกเดียวมันขึ้นบ่ได้
เนาะ มันขึ้นบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดินออกก่อน อืม
นี่ดิ ดอกตะมุตะมิ
นี่บอกขึ้นบ่ได้นี่
<laughs> มีสามดอก
จริงคือพาพี่น้อง กรีดได้นี่
มันตื่นเลยนะ
<laughs> นี่พี่น้องน้ำมอมน้าเหล่มันออกม่วงม่วงอ่ะ ไม่รู้แหละเอิ้นพิษเอิ้นถือพี่น้องบอกเองดอก
อืม <laughs>
เห็นไดเนาะเฮ็ดบ้านเฮา
หลากหลายดีนั่นดิได้อยู่เด้อไปต่อกันต่อครับ
เจอแล้วเห็ดที่ตามหาขายเกลื่อนตลาดเลย
เห็ด
เห็ดถ่านเลือด
ถ่านเลือด
มันจะออกเป็นหมูนี่ค่ะดอกมันสิหนาๆพูดดิ
อืม ดอกอ่อนๆเลย
มีหมูอยู่บ่ล่ะเลยบอกนะว่าออกผู้เดียว
เป็นบ่ออกคนเดียว ต้องหาสำรวจเบิ่งก่อนสติ๊ก เจอเพิ่มอีกหนึ่งดอก
หมูเพิ่นอันนี้เนาะ
จ้ะ
ชุบ ดิ ว่าเลยเห็ดข่ามันก็เด้อถ้าเป็นยางเห็ดข่า
เขาเป้งบ่
เห็ดถ่านเลือดนั่นแหละถูกแล้ว
เนาะ นุ่งหลังดำๆอยู่
เฮ้ยขี้ดิน
ฝนฝนฝนโอ้ฝน ฝนลมเมื่อวานนี่ตอนเย็นไฟดับพร้อม
อืมสาวติ๊กยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์พี่น้องเลยพี่น้องเป็นห่วงเป็นใยสาวติ๊กตอนตกน้ำนะบอกเคน
ลึกเอง อืม
ปลอดภัยจ้าบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มัน ไม่ได้ตกไอ้นั่นหนะตกแป๊บเดียวก็ดึงขึ้นน้ำก็
นี่
ลึกอยู่ดอกแต่ว่าข้างล่างดีแต่บ่มีตอค่ะ
<laughs>
ถ้ามีตอรอแล้วงานเขา
อืม
ปลอดภัยหายห่วงขอบคุณทุกการห่วงใยจ้า
ปลอดภัย บ่เป็นหยัง
ไฟดับเมื่อคืนจะตอบพี่น้องก็ได้ รับ
<laughs> ไฟดับ
เมื่อคืนเลย
ไปลุยกันต่อ
เจออีกดอกจ้าบอกไกลหมู่ปันใด
มันออกเป็นหมู่นี่แหละ
เห็ดถ่าน
แต่เพิ่นบ่ยังบ่เห็นที่ว่าเพิ่นออกติดๆกันเนาะ
ออกเป็นทางไปเลย
ออก ห่างๆกันเป็นทางไปอยู่
หน้าเหล่หน้ามอม เกือบเท่า
<laughs>
เฮ้ยนอนสีสวยจัง
ง่าย
ตักไข่เด้อ เห็ดหำฟานจ้ะพี่น้อง หำฟานหำพระ
ปลาแซ่บบ่เคนมากิน
ปกติเพิ่นจะออกเป็นหมูยังอ่อน
เวลาเราสิกินเราก็ต้องมาลอกเปลือกก่อนเนาะ
จ้ะเอาไปแกงเอาไปย่างไฟกรุบกรุบกับกับ
มันจะ นี่
กรุบกรุบ
แซ่บ คือหนังหมูอ่อนนี่
ออกคำนั่นบอก
ยังน้อยเห็นบุสติ๊ก
เนาะ เพิ่นอยากออกหลังเฮ็ดเนาะ
ยังน้อย ใช่ใช่
เฮ็ดอยากโรยแล้วเพิ่นจะสิออก
เห็ดโรยไปแล้วเพิ่นจึงออกออกเป็นหมูหมูเรื่องเหรอ
เห็ดทานเลือดจ้า
ดอก พอดีด้วยนี่
ติดง่ายจริงเลยนั่นสามดอกเห็นอยู่ตอนนี้ พี่ กินกือกินเกือบเบิดดอกนี่ หาไปหามาก็ได้หลายแล้วเด้อจ้า
ดี
พี่น้อง
ดอกนี่
<laughs> อีพ่ออีแม่หาม
หำใหญ่แท้
หามหำหำหำใหญ่
หำ
มึงเด้อก่อนที่เราเก็บเมื่อกี้นี่ มึงเด้อ พึบ
นะ ต่างกันเลย
หำใหญ่ขนาดแก่แล้วบอกมึงก็เด้อ
นี่
เริ่มแก่แล้วเริ่มเป็นสี
เริ่มแก่แล้ว
มันต่างกันอยู่ได้
นี่
เห็นดิ
เฮ้ยหำอ่อนกับหำเทา
เพราะมันจังอันนั้นมันหำเถา
มันใหญ่
มันใหญ่ พ่ออีแม่หำดอกเดียวพ่อบ่มีหมูคุณพ่ออยู่คนเดียวจังอ้วนเนาะ
ใหญ่ มีหมู อ้วนจังที
กินอาหารคนเดียวด้วยค่ะ
ปวกกำพร้าอีกแล้ว
ดอกเดียว
มีดอกเดียวเป็นกำพร้าเบิด
สวยมาก ขึ้นมา ชุบ โอ
อื้ ม
แม่ บ่เจอหลายๆเลยเนาะ
เต็ม เต็มโพนน้อยนี่ก็พอได้เนาะ
แม่น
สิบดอกนี่
ดอกเห็ดปวกกำลังงามเลยเท่าที่เจอสองดอก
กำลังงาม ลุ้นๆเผื่อเจอหมู เจอหมูใหญ่จ้า
อันนี้บ้านพี่น้องเอิ้นเฮ็ดหยังจ้ะนี่โอ้ยเถ่าเลย ไม่หยังบ่เคน
ตกใจแมลงเกาะมือโอเค
มันเถ่าเลยจ้ะนี่
มันเท่าแล้ว
บ้านสติ๊กเอิ้นเฮ็ดมันปูด้วยจ้ะนี่ เด็กมันเป็นยางๆกินได้เห็ดบางชนิดเราก็บ่จักซื้อแต่เฮาสิสติ๊กสิรู้ว่ากินได้หรือกินบ่ได้
เอิ้นคือกัน เคย เคยกินเนาะ
แล้วก็เคยกินบางชนิด ก็อาจกินได้แต่ถ้าสติ๊กบ่เคยกินสติ๊กก็บ่เก็บจ้ะ
นู่น
หาความรู้ก่อนแล้วเราค่อยเก็บแบบนั้นนะ บ่อยากเก็บไปปนหมูย่านมันมีพิษและอันตรายเนาะ
จ้า
เลือกที่สิบ่เก็บเลย ไปลุยต่อจ้า พี่น้องจ๋า ดอกสีเหลืองๆข้างหลังกีบเป็นแบบนี้แต่มันมีแมงกิน เห็ดอะไร นี่ดิ เอาค่อยเอาไปถามเนาะ น่าจะกินได้แหละ
ถามผู้เฒ่าบ้านเขา
แม่แต่แต่บ่จักชื่อ ออกสองดอกสามดอกมันโรยอะไรดิ
โรยแล้วก็มีเนาะ
ออกเป็นหมูเลย มากกว่าหนึ่งดอกถือว่าเป็นหมู
<laughs>
สองดอกก็เอิ้นเป็นหมู มากกว่านั้นแหละเอิ้นหมูใหญ่สามดอกนี่คือหมูใหญ่
บักหลายดึงมาแม่
หลายหนึ่งสามดอก
สามดอก <laughs> ธรรมชาติสวยๆพี่น้อง เราเห็น ความสวยๆก็เก็บบรรยากาศสวยๆเก็บภาพสวยๆมาฝาก เหมือนได้เที่ยวไปในตัวเลย มีน้ำตกด้วย นะเดี๋ยวที่ก็เดินเลาะ ป่าเห็ดกว้างอยู่ครับ มี สายน้ำไหลผ่าน เมื่อคืนฝนแห้งน้ำ ออกแก่งเลย เห็ดอย่างสติ๊กคือออกแบบนี้
เห็ดข่าจ้ะ
ข้างล่างก็มีดอกนึงได้กันนะ
อืม ชุบ ดิ เห็ดข่ายังน้อยอยู่เลย
อืม
เป็นสีเหลือง ประเด็นเห็ดข่าแต่ว่ามันสีแซ่บกว่าสีขาว มันมีตัวผู้กับตัวเมียสติ๊กลืมไปแล้วว่าสีเหลืองนี่ เอิ้นว่าเห็ดข่าอย่างเห็ดข่าเหลืองเขาเลยนะพี่น้อง
เห็ดข่าเหลือง
ตามสีเลย
สีเหลือง สีเหลืองเห็ดข่าเหลือง
อืม
เห็ดข่าดงเห็ดข่าน้อย เห็ดข่ายังมีหลายชนิดหลายข่าอยู่ในสติ๊กเนาะ
อืม เนาะ ยังยังยัง
เนาะโอ้
นี่แหละมาป่านี่ที่จริงอยากได้เห็ดข่านี่แหละ
หมู่เดียว
แต่เพิ่งเจอนี่หมู่แรกนี่
ยังน้อยอยู่อย่าเพิ่น ปาดเถอะ
ปกติมันจะออกเป็นหมูนี่ใหญ่ได้เห็ดข่าชนิดนี้
ความตั้งใจของเราคือมาหาเห็ดข่ากับเห็ดถ่านเลือด
แม่น
แต่ก็ได้เห็ดหลากหลายชนิดอยู่ครับ
ป๊าดเสียงน้ำบ่เคน
นี่แหละน้ำธรรมชาติ น้ำตก
เลาะหาต่อเที่ยวชมธรรมชาติไปในโตจ้า อะไรจ๊ะ ชุบ เห็ดถ่าน
อืมดอกพอดีงามเลยเนาะ
แม่น จับจังหน่อยเพื่อก็จะเริ่มเป็นสีดำๆ
ดำๆ
เห็ดหนาเล่หนามอม เป็นหมูเลยจ้ะ
จะโรยแล้ว
แต่โรยหมดแล้วดอกได้อยู่บ่
เออนะ ฝั่งพวกมีไหมครับทุก
โอ้ยหาได้อยู่ดอกนึง เราเจอกันเมื่อสายไปแล้ว
อืม อืม
ออกออกออกสีออกอยากม่วงๆจักหน่อย นี่เด้แข็งอยู่บ่
เชื่อแล้วแต่ที่
โอ้ยยังแข็งอยู่
นั่นแหละ โอ้
ไม่ไหวแล้ว
สวยแล้ว
นี่ได้สองดอก
ให้เป็นเชื่อต่อไป นี่ดูไม่เหมือนเลยมั้ง
โมเมน ลงแล้ว
โรยหมดแล้ว แสดงว่าเห็ดออกหลายรุ่นอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
โรยแล้วก็มีดอกเพิ่งออกก็มีครับ
เพิ่งแน่จ้า นี่ ดอกพอดีพอดี ผมอำลำ เห็ดน้ำหมาก อยากได้ดอกรุ่นนี่ มันพอดีเลยนี่
สวยๆเนาะ
บ่เฒ่าบ่แก่บ่อ่อนจนเกินไป
ดีงาม
เห็ดหน้างูอ่ะโอ้ดอกแข็งมาก แต่ดอกเพิ่นเบิ่งคือจังเพิ่นสีเฒ่าเนาะ
อืมข้างหลังสติ๊กดอกนึงได้อยู่ปะ
เป็นไปเด้อ
ดอกนะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วจ้า
นั้นไม่ไหวเนาะ
ไม่ไหวแล้ว
บอกเป็นหมู่ปะ
นี่หมูเพิ่นกับหมูสองดอกนี่แหละ
สองดอกนี่เนาะหมูเนาะ
เออ
ฮ่าฮ่า
ออกดอกเดียวบ่เอิ้นหมู
ดอกเดียวบ่
สองดอกเอิ้นหมู
<laughs> ไป ป้าดพี่น้อง เจอเห็ดหำฟานอีกแล้ว หำปากไงอันนี้ก็ได้พุ่นน่ะ
บีบมึงดู
นิ่มๆนิ่มๆเหมือนโดนมัดจุกไปเลยเนาะพี่น้องนี่
นิ่มๆบ่แม่นนะพี่พี่ เจอเห็ดห่านมาดอกเดียว
ติ๊กเจอ ติ๊กบอกแกก็เจอดอกเดียว นี่ดิ โอ้ยใหญ่ก็ได้
หอมพานดีนะอุ้ยยังอ่อน
อ่อนไว้
นึกว่าใหญ่เลยสิเฒ่าโอ้บ่แม่นเนาะ
ไว้เจอทำ
ยังเป็นหำเด็กน้อยอยู่ต้น
ทำอ่อนๆ
หำอ่อนๆอยู่ต้น
โอ้เจออีกบ่
มีดอกเดียว
<laughs> เจอหลายๆเลยก็บ่ สติ๊กเห็นต้นผักติ้วเดี๋ยวไปเอา ผักติ้วนำ
นี่เด้
นี่ดิ ติ้ว
เก็บมือโลด
ติ้วส้ม ใส่กับแกงหน่อไม้
เหลือกับต้ม
เฮ้ยบ่แม่นใส่กับแกงเห็ด
หืม ไปฮอดแกงหน่อไม้เลย
ทอดแกงหน่อไม้นะ
ที่ฮอดป่าหน่อไม้แล้วตี
เก็บเห็ดอยู่ว่าเป็นหน่อไม้ติ๊กนี่ถ้าติ๊กเด็ดเนี่ยจ้ะ ไปหักเลย
สิเอาเยอะสิ
มาป่าเห็ด
บ้านสติ๊กบูดผักติ้วมันอยู่ตามป่าเฮ็ดเท่านี่แหละ
ตามป่าตามดอนหลาย
ป่าหน่อไม้ค่ะแบบบูดใบยะนางพี่น้องเอ้ยคู่ป่าเลยใบยะนางหลายหลายบัดป่าเฮ็ดค่ะบูดผักติ้ว
ของคู่กันเนาะ
ของคู่กันมันเกิดเองตามธรรมชาติถูกต้นหังกะทอดแต่ว่ามันบ่มียอดนี่นะนะ
หลายต้นอยู่
ต้นนั้นนะ เขาเอาไปปลูกไว้หังกะแตกยอดเบิ่เลยอยู่บ้านสวนค่ะ นั่นบอกเคเนาะ
จ้า
ไปเลาะอีกเจอจะเก็บอีกเรื่อยๆจะบ่เฮ็ดบ่เว้า
ติ้ว
ติ้ว
ซอนเนาะ
เห็นเป็นไม่ได้ มันงามต้นนี้ยอด
ยอดแห้งเต็ดแห้งแห้งเด็ดแห้งแตกเด้อ
แม่น พี่น้องมาป่ามาดงเก็บเมือเราเด้อ ถ้าเฮาบ่ใส่แกงเฮ็ดเฮาก็ ไว้ใส่ต้ม มันหอม
ต้มกระดูกหมู ออกส้มๆโอ้ย
ต้มปลาต้มกบไปซะมันจะมีกลิ่นหอมผู้
แซ่บ อืม
แม่นหมด
แม่นหมดเลยป่านี่
มีแต่ผักติ้ว เห็ดถ่านจ้า น้ำยังข้างดอกอยู่เลย พี่น้องจ๋าเจอเห็ดขาน้อย นี่ ดอกมันจะเป็นแบบนี้ด้วยจ้ะแต่มันกินได้เด้อดิกินเกลือกินก่อนเฮาเลยดิขา
ขาน้อย เพิ่นว่าเอาไปแกงแซ่บ
ตะกี้สติ๊กบกเก็บเด้สติ๊กบโบจัก นี่ จนผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเห็ดขาน้อย แซ่บกว่าเห็ดขาใหญ่เฮาอีกมันบ่ได้เผ็ด ออกเป็นหมู่พร้อมจ้ะ ดิ
หอมนำ
อืม บอกเคน อุ้ยมันลามไปฝั่งพุ่น
อืมเดี๋ยวเราต้องอ้อมไปฝั่งพุ้น
แม่นจ้ะไป
เราอ้อมมาฝั่งนี้ก่อนมีไหม
นี่จ้ะไปทางไหน
มุดเข้านี่นี่นี่ยังดอกนึงนี่
มันเป็นหนามไหมคะเนี่ย ไม่ชุบ เห็นนะเนาะ
เมนจ้ะ อ้อมทางพี่ง่ายกว่า นี่ พากันเดินมาเบิ่ง กอพริกเผื่อมีหน่อพริก
หรือ หนองโจด
หน่อพริกหรือหน่อโจด
มันเคยมาคู่ปีมุม
เจอ เจอของดีด้วย
เลยแล้วโอ้ยบอกเคน
ว้าวอยู่ฝั่งนี้นี่แหละในที่สุดเราก็เจอ
ปาด นี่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 
เบิ่งหมูฮะ
ผู้ พี่ลามมาพี่ ผู้
นี่จะหมูใหญ่ๆโอ้ ปาดพุ่น พุ่นขึ้นไปทางโคนผมโอ้ย
มาเก็บแบบนี้ จะได้ชิมกับมือนี่แหละ บ่เคยกินจักเทื่อเด้อเห็ดชนิดนี้
แต่เมื่อวานเมื่อก่อนฮัน
เออ
ผู้เฒ่ามันเอาไปแกงอยู่ สาวตอกเก็บไปฝากถุงบักไง
<laughs> แต่ตอกก็คือสาวติ๊กนี่แหละ บ่จักชนิดของเห็ดดอกจ้ะ บ่จักอันไหนก็ค่อยเอาไปถาม จันก็รอคำตอบจากพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อเนาะ บ่จักก็คือบ่จักด้วยเนาะบ่เคนเนาะ
นี่มันมีใครรู้จักไปตักตัวอย่าง
อืมบอกเลยละพี่
โอ้ยออกเป็นหมู่เลย ดอกตัวอ้อแต่แอะเลย
ดอกเพิ่นบ่ใหญ่ทำนี้แหละ ขาน้อยเพิ่นว่ะ
ขาน้อยคอยนางวะ
โอ้ยกินกือ
ไว้
โรยพร้อม
บ บงกือ
ดอกกรอบมากโอ้
<laughs> ไปดอก ข้างบนมีหนึ่งดอก มึบอือ นี่
ยังบอกอีดีเพกนี่ก็เนาะ
ยังจ้ะ
แล้วเพกหนอโจด
เดี๋ยวออกแล้วค่อยพาพี่น้องมาหัก
พี่พี่บอกเคน
ปั้วปั้ว
เพกอีหยังบ่รู้ค่ะพี่
เอา ค่อยๆไปเถอะติ๊ก มันติ้วล้มอยู่
อืมพักติ้วเลย
เป็นบักไง
โอ้ยเห็ดหนามมอม
เห็ดนา
หนาเละ
นี่เห็ดขาน้อยที่ออกอีกได้หาเต็มเลย
ดีเนาะดอกยังน้อยอยู่เนาะ
โพนฮะ ยังน้อยอยู่
ดี
โอ้
พอเก่งตัวนี้เก็บไปเก็บมา
ตัวนี้หลาย
ไปเราไปหารถ เผื่อได้เพิ่มอีก
จ้า
จะเห็ดยัง โอ้เห็ดก่อบ่เคน
อืม
ดอกน้อยๆกินกือกิน
อ๋อ
อ้าย น้องคุณนะ
ก็หลาย
กือเป็นร้อย
ก็หลายโพด
แย่งแบ่งกันกินหน่อยเด้อขอดอก
<laughs>
ซุมเจ้ากินขามันเด้อคุณนะ
เอ้ย เปิด
<laughs> ผลทอง
นี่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  นี่ดอกนี่
แต่ดอกมีไหมเอ่ยกี่ตัว
กัดมือเลย
อืม โอ้ดอกมันหนาอีหลีเด้ พี่บอกเคนดอกบาน
ดอกหนาดอกใหญ่แข็งกึกลึกอยู่
ติ๊กแนมเห็นผู้ จะเอาได้หรือบ่
ข้างหนาอันนั้นเนาะ โอ้ย ดอกจนปีนคืนแล้ว
อืมไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวกินคือกินนั่นแหละ ต้องหาดอก
เพื่อนนี่บ่
ตะออตะแอะ
มีหมูเพื่อนอีกบ่ บ่มี
หา รอบๆจ้า พากันออกมาถึงรถแล้วพี่น้อง ฮ่าเพิ่งแง่มาอยู่ข้างรถเราเลย
<laughs> ตอนไปบ่เห็นตอนมาเห็น เสื้อน้อยๆเพิ่นเหลืองๆอยู่นี่เนาะ
จ้าเพื่อนกำลังที่ออกอีกอยู่
เก็บดอกนึงก็เด้อ โอ้ยมึงตีนเพิ่นขาเพิ่น
มาร์กไง
ลากเพิ่น อืม
โอ้
ดี
ได้หลายอยู่
พออยากพอกินอยู่จ้า เห็ด
มันดิ มึงตะกร้าคนใด
ดี
ตะกร้าก็ใหญ่ของเฮา
ตะกร้าใหญ่พี่น้อง ถ้าได้เต็มนี่หาไว้
ว้ายหลายดูเลย
ตะกร้าใหญ่เด้อนี่เด้อถึงกว้างถึงลึกจ้ะ กุ้มอยากกุ้มกินอยู่ไปเมื่อบัดนี้
เจ๊ เมื่อยเตรียมมาพนะถ้าคนล้มพี่น้องช่วงนี้ ฝนตก
ต้องเตรียมร่มพกร่มจ้ะ
ต้องเตรียม
หน้าฝนแล้วดูแลสุขภาพนำเนี่ยเด้อจ้า
ครับผม เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า